สวัสดีพี่น้องทาง YouTube และทาง Facebook ครับวันอาทิตย์ที่ 21 กรกฎาคม ปี 2567 ครับเชิญครับกับร้านพ่อน้องอาร์ตครับ ตลาดนัดโคกงามสี่แยกโคกงามคำย่าแดงครับ กับบรรยากาศร้านพ่อน้องอาร์ตเนาะลูกค้ากำลังทยอยเข้ามานะครับ ลูกค้ากำลังทยอยเข้ามานะครับ สินค้าหลากหลายครับ นี่ครับนี่สินค้า เตาแบบนี้ครับ ลูกค้าเพิ่นมาซื้อเตาครับ ถุงเย็นใส่เพิ่นลูก ต้องงดนะครับมาขายของลูกสาวใหญ่มาขายของสด ได้ขายเต่าหนึ่งตัวแล้วนะครับ
ตัวนั้น50 บาทค่ะ ตัวนี้
คนกำลังหลายครับ บรรยากาศลูกค้ากำลังเข้าร้านคึกคักครับวันนี้วันอาทิตย์เป็นวันหยุดนะครับ ปกติก็ขายดีอยู่แล้ว พี่มดแล้วไปอันปลานิ้นเพิ่นลูก
ตัวนี้ต้ม นั่งถุง775ถุง783ไปเด้อเรียกว่าถุงขาย
ตาสวัสดีครับ อันนี้ของอีตาละ โอ้ตา ลูกค้า VIP นะครับ ลูกค้าประจำตลาดโคกงาม
มันหยัง
ได้กินปลาหน้าเดียวเก็บของเนาะ
เป็นลูกค้าชาวต่างชาติ
ใครอยู่มันบ่ได้สูนเข้าไปในโรงพยาบาล
พี่มดมาเบิ่งปลาดุกนี่
ย่านสูนเข้าอยู่
โชคดีเด้อ พอเจ๊ละกีออกเด้อตัวนั้น ตั้งยุติ พี่บังบอ บังหนังบอ ตัวนั้นซับ อันนี้4 โลครึ่ง อันนี้ก็ขอดเจ๊ละกีออก ปลาดุกตัวนี้20 บาท
20 บาทจ้า
ตา20 บาทเลยครับ ตาคนจีนนะครับเข้าร้านพ่อน้องอาร์มนะครับ
338 บาท 138 400 500 1,000
นี่ครับบรรยากาศคนกำลังมานะครับ 3-4 โมงนะครับ เชิญครับเชิญครับ ไม่เอาไหนครับ
ปลาอยู่นี่ก็
ร้านพ่อน้องอาร์ตนะครับสินค้าร้านพ่อน้องอาร์ต มีปลานิ้นปลาคอนะครับ
รับต้มให้ได้แล้วก่อนเนี่ย
ก็แน่นอย่างเฮ็ดเผาสิ รถ75 บาทครับ แม่หน่อยเพิ่งปลานินนะครับ ห้วยพร้อมครับแม่ เอาไปต้มยำนะครับ
ตัวนี้ก็โลนึงจ้ะ
เอาอีกตัวนึงก็ได้
เอาอีกตัวนึงแม่หน่อย สดสดป่าสดสดนะครับฝากกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับใน YouTube
ตัวนี้9 ขีด
พ่อน้องอาร์ต ชาแนลนะครับ ป่าเขาเข้ามาเสมอใหม่ๆนะครับ เอาไหนครับพี่
จ้าสองตัวโล9 ขีด
อันนี้ปลาซับแล้วปลาต้มนี่
143 บาทจ้ะ เดี๋ยวจะขึ้นมาเอาเด้อเพราะว่าเป็นสีคิวอยู่
มดมาขายของช่วยนะครับ วันนี้ลูกค้ากำลังเข้าร้านนะครับ ค้ากำลังเข้าร้านเด้อแม่ค้ากับครัวพ่อค้าเป็นผู้ไทยนะครับ ค้าก็มาเรื่อยๆมาเรื่อยๆนะครับลูกค้า
โล70 บาทค่ะ
เอารุ่นใด ใส่ไง
มีใส่นั่นน่ะแยกตัวน้อยมีตัวเดียวอ่ะล่ะ
ปลานี่มีอีกบ่
มีใส่นี่แหละ มีใส่นี่แหละน่ะ
เอาคู่นั่นสิ
จ้าซับต้มจ้ะของกูนั่นซับต้มเด้อ
พี่มดเบิ้งไงแม่แล้วเนาะเลย
9 ขีดถึงโล
ครับเจ๊นึกว่ากลับบ้านแล้ว นึกว่ากลับบ้านแล้ว ครับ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 ผม
พอเลยเนาะ
ข้างหน้าก็เป็นร้านขายผักนะครับ ร้านขายผักแม่หลาย เอาลงไหมบ่ปลานิน
อันนี้ของเรา สองสหาย
บรรยากาศรอบๆร้านครับ
สองตัวนี้
คนกำลังมานะครับร้านพ่อน้องอาร์ตอยู่ซอยกลางนะครับอยู่ทางเขาเลย ติดกับร้านคุณนงรักนะครับของเล่นเด็กแล้วก็มีถุงเท้าขายด้วย กะสิประมาณนี้นะครับบรรยากาศตลาดนัดโคกงาม ผมบ่ทันได้มีเวลาไปถ่าย โซนของป่าเบิ่งเนาะครับ โซนของป่าก็จะมีเห็ดมีหยังเนาะครับประมาณนี้เนาะ ก็อย่าลืมกดไลค์กดแชร์นะครับเพื่อเป็นกำลังใจให้ช่องพ่อน้องอาร์ตนะครับ ฝากพี่น้องกดไลค์กดแชร์กดติดตามนะครับให้ช่องพ่อน้องอาร์ต Channel นะครับเพื่อเป็น กำลังใจให้การทำคลิปนะครับ คลิปนี้ก็คงสิ ซ้ำนี้นะครับพี่น้อง ขอบคุณพี่น้องนะครับที่ให้การติดตามรับชมหลายๆนะครับ ขอบคุณครับสวัสดีครับ